รีวิวว่ารับโบนัสเพชรสูงสุดเนี่ย สามพันสามร้อยสามสิบสาม เพชรมันจะได้จริงหรือเปล่าได้แปดสิบเพชรฮะแปดสิบเพชรฮะหนึ่งร้อยเพชรครับโอ้โห สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่ฟุกอีกแล้วนะครับผมทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างครับห่างหายกันไปนานกับเกม Free Fire ครับผมทุกคนครับวันนี้ครับผม Free Fire เขามีกิจกรรมมาใหม่เว้ยเติมรับโบนัสเพชรดับร้อนครับผมเราจะมาเติมเกมรีวิวว่ารับโบนัสเพชรสูงสุดเนี่ย สามพันสามร้อยสามสิบสาม เพชรมันจะได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเติมกับ indexgamecenter ครับผมทุกคนครับลิงก์อยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างน้องๆใครที่เติม Free Fire อย่าลืมไปกดลิงก์ด้านล่างเพื่อรับคูปองส่วนลดหรือว่ารับเพชรเขามีแจกเพชรด้วยนะทุกคนกรรม Free Fire มันมาเยอะมากดาบคาตโนงคาตานะคือแบบมาเยอะมากวันนี้พี่เนมเนี่ยก็กลับมาแล้วนะครับน้องๆถามว่าเติมยังไงนะครับผมอันดับแรกเข้ามาที่โปรไฟล์แล้วก็ตรง ยู ไอ ดี ตรงนี้นะทุกคนนะน้องๆนะกด ยู ไอ ดี กดคัดลอก ยู ไอ ดี ไปเลยพอกดคัดลอก ยู ไอ ดี เนี่ยก็เอามากรอกได้ที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับผมทุกคนอ่ากรอกได้เลยกรอกตรงนี้ได้เลยแพ็คที่ต้องการเติมนะครับผมจากนั้นเราสามารถเลือกได้นะครับผมผมจะเลือกเป็น Internet Banking นะครับผมจากนั้นนะครับผมก็จะเดี๋ยวเราจะสแกน คิว อาร์ นะครับผมทุกคนเมื่อแนบเสร็จกด accept ได้เลยนะครับอ่าทีนี้เขาก็จะรอนะครับผมเราก็รอครับรออย่างเดียวอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้รับการยืนยันแล้วนะครับตอนนี้เราก็รอเพชรอย่างเดียวครับนี่ครับโอ้โหเข้าแล้วยังไม่ทันไรเพชรเข้าแล้วไวมากๆนะครับผมทุกคนกดรับครับ ได้แปดสิบเพชรฮะ แปดสิบเพชรฮะ หนึ่งร้อยเพชรครับปึ๊บหนึ่งร้อยเพชรฮะ สี่สิบเพชรโอ้โห ไม่ได้ สามพันสามร้อย นะทุกคนเออแต่ก็ได้อยู่นะครับผมทุกคนอ่ะกดต่อ กดต่อ กดต่อครับ ปึ๊บอืมมันน่าจะมีสูตรนะมันน่าจะมีสูตรนะเว้ยทุกคนมันน่าจะมีสูตรสูตรแบบว่ากดปึ๊บ โอ้โหบัตรสร้างห้อง โอ้โหหมัดอึ๊บอึ๊บ โอ้โหได้เก้าอี้อะไรวะเนี่ย <laughs> มันคือเก้าอี้อะไรวะ อ่ะชิ้นสุดท้ายนะครับผม บัตรน้ำครับเรียบร้อยอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปใส่หมัดกันหน่อยนะทุกคนนะหมัดมันต้องไปที่ไหนอาวุธใช่ไหม แล้วก็คลังอาวุธ เออหมัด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 มันอยู่ไหนหมัด ฟรีสนี่ไงนี่ไงโอ้ย นี่หุยมันเท่ว่ะทุกคนหมัดอะ ดูหมัดหมัดน้ำดูทุกคนดูดูหมัดน้ำ โอ้โห เท่จัดเออถ้าใครอยากซื้อตามพี่มะม่วงนะทุกคนก็นี่เลยทุกคน indexgamecenter นะข้างล่างนะทุกคนแปะลิงก์ไว้แล้วนะทุกคนนะแล้วถ้าหากใครเติมไม่เป็นนะทุกคนผมแนะนำนะครับผมติดต่อแอดมินได้ที่ช่องทางสองช่องทางนี้นะนี่นะ Facebook กับ ไลน์ นะทุกคนมีแอดมินเติมให้นะครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะเติมไม่เป็นเนาะทุกคนก็อย่าลืมนะ indexgamecenter อย่าลืมไปเติมกันนะครับ